ผู้บริหารมาตรวจงาน บ้านฮักก็มโน บอกว่ามาเยี่ยมลูกสาวตัวเอง คืออะไรคะ บ้านฮักสายมโนของแท้ เมื่อคืน บ้านฮักของสาวคำหล้า2ได้ออกมาโพสต์ข้อความดีอกดีใจ บอกว่าทีมผู้บริหารบอสโจ แอบมาเซอร์ไพรส์ลูกสาว โดยบ้านฮักของเธอได้บอกว่า เมื่อคืนนี้พ่อโจแอบมาเซอร์ไพรส์ลูกสาว โดยไม่บอกไม่กล่าว ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ก็เลยบอกว่า เอิบคุณคะ เจ้าของวงเข้ามาตรวจงานค่ะ ว่ามีใครไปสาระแนเปลี่ยนสคริปต์ของวงเขาอีกไหม เป็นลูกวงธรรมดาไม่เห็นสำคัญจะต้องเซอร์ไพรส์ลูกวงขนาดนั้นเลยค่ะ หันดูจะเซอร์ไพรส์เขา เขาเซอร์ไพรส์ตัวชูวง ก้อยกับหมิวไม่ดีกว่าเหรอคะ แล้วแว่วๆว่าล่าสุดเขาเตรียมดันน้องเดียอยู่ด้วย บ้านฮัก หมาวอ สติค่ะสติ เจ้าของวงเขามาเซอร์ไพรส์ตัวชูวงแบบน้องก้อยกับน้องหมิวค่ะ แล้วเขาก็กำลังจะดันน้องเดียต่ออยู่นะ บ้านฮักต้องคิดให้ใหม่นะคะ ก่อนที่จะออกมามโน บ้านฮักหลังนี้ นอกจากมโนเก่งแล้ว ยังปากจุดๆๆอีก เป่ายออมากเลยค่ะ พอมีบ้านฮักยกหางให้หน่อย เริ่มเอาใหญ่เลย มโนไปอีกแล้ว โอ้ยเขาไปตรวจความเรียบร้อยกับวง เขาไปโปรโมทวง เขาไปดูว่าวันนี้มันจะมีใครเปลี่ยนสคริปต์เขาอีกไหม ยังมีหน้ามาบอกว่า เขาจะไปให้กำลังใจลูกสาวตัวเอง ขออนุญาตขำแป๊บ จะเป็นลูกให้ได้เลยเหรอคะ แบบนี้ก็ไม่ไหว แอบมาเซอร์ไพรส์ก่อนเขาจะไป เขาประกาศลงเฟซเปล่าๆอยู่ว่า มาตรวจงานวงสอง สงสัยบ้านฮัก เน็ตช้าหรือเปล่า เซอร์ไพรส์อะไร เซอร์ไพรส์มาลัยล้านเหรอคะ โอ๊ยอยากจะขำ มีสาระอะไรเนี่ย ไม่มีสาระเลยค่ะ นำเสนอความจริงหน่อย บ้านฮักของน้องคำหล้า2เขามาเซอร์ไพรส์ลูกวงค่ะ งง ไปไกลๆ สนับสนุนเด็กดีทุกคน ไม่สนับสนุนเด็กสตรอเบอรี่ บ้านฮัก จอมโน มันก็เขียน เปิดกะโหลกของพวกคุณให้เห็นความจริง ทำลายสาวน้อยยังไง เขาก็ออกมาบอกอยู่ว่า บอสโจเนี่ยเขามาเยี่ยมลูกๆในวง เขาไม่ได้มาเยี่ยมคำหล้า2บ้านฮักสายมโน ก็เพราะเป็นแบบนี้ศิลปินถึงได้แย่ลงทุกวัน เซอร์ไพรส์อะไรเขาก็บอกอยู่ว่า จะไปดูวงสองสัก 2-3 วัน สายมโนโดยแท้ เขาก็ต้องมาดูสิ ก็เล่นมีคนไปปรับเปลี่ยนสคริปต์ของวงใหม่ทั้งหมด มันก็ต้องมาดูหน่อยว่ามีใครแอบมาเปลี่ยนอีกไหมบ้านฮักก็มโนไปว่าพ่อโจมาเซอร์ไพรส์อีล่า ลูกสาวคำหล้า2ของแม่ฮัก อือหือ คิดกันไปได้ ก็บอกลงเฟซอยู่ว่าจะดูวงสองและทำงานรายการทีวี3วันเซอร์ไพรส์ตรงไหน มโนอีกแล้วมโนจัดเซอร์ไพรส์อะไร เขาก็บอกอยู่ คลิปลางานวงหนึ่ง สัก2-3วัน พรุ่งนี้จะไปอัดรายการ แล้วก็ไปดูวงสองทัวร์กทม เขามาสืบความเป็นเจ้าของของวง ว่าพวกแมบเนี่ย สร้างภาพยึดวงอีกหรือเปล่า เขามาด้วยเรื่องแค่นี้ แต่บางคนเนี่ยก็คิดการไกล พูดไปเรื่อย หยุดมโนกี่โมงคะ บ้านฮักทั้งหลาย อยากจะบอกว่า ก้อยชาลินีคือตัวชูวงสองของแท้นะคะ ก้อยชาลินีคือไอดอลของน้องอออเสมอ และน้องอออก็ไม่เคยปีนเกี่ยวพี่ก้อยนะคะ น้องให้เกียรติพี่ก้อยตลอด ไม่ว่าทั้งต่อหน้าและลับหลัง ถึงวันนี้พี่ก้อยจะอยู่วงสอง แต่พี่ก้อยก็ยังเป็นไอดอลของน้องค่ะ แต่น้องคำหล้าสองเนี่ยคืออะไร บ้านฮับสายมโนจริงๆ ล่าสุดพอ FC ถามว่า เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ซ้อมลำ คุณแม่ผีเน่า กับน้องโลงผุก็เตรียมตัวซ้อมลำทันที ก็คือน้องคำหล้าสองกับคุณแม่ต่อเต่านั่นแหละค่ะ คนหนึ่งแมบ คนหนึ่งลิ้นไก่สั้นลำไม่ทันดนตรี ก็เลยมาช่วยกันลำ เวลาลำฟังเหมือนฟันปลอมจะหลุด ก็คือ ใครจุดธูปเรียกมาเนี่ย แบบนี้มันไม่ได้จริงๆ มันไม่ไหวนะ น้องเขาก็ฝึกฝนตัวเองนั่นแหละ แต่ฝึกเฉพาะเวลาที่มีคนถามนะ ถ้าคนไม่ถามไม่ฝึกจะไม่ว่างฝึก ฝึกเฉพาะเวลาที่มีคนถามเท่านั้น ฉันก็งง ทำไมถึงต้องทำเฉพาะเวลาที่มีคนถาม ทำไมเวลาคนไม่ถามถึงไม่ฝึก อันนี้ FC เขาก็แค่สงสัย แล้วเขาก็ถามกันมาในคอมเมนต์ ฉันก็รู้แล้วว่า เออ สาวคนนี้มันเป็นแบบนี้นี่เอง ห่างได้ห่าง พอฮัก ICU ทางชัยภูมิก็ดิ้นทั้งวัน ล่าสุดเขาบอกว่าจะสั่งให้เด็กทุกคนกลับมารักกันเหมือนเดิมให้ดู ที่ผ่านมาใครทำให้เป็นแบบนี้ ก็เพราะผู้ใหญ่ไม่ใช่หรอ มันถึงได้เป็นแบบนี้ การที่จะมามโน บอกว่าหัวหน้าวงแอบมาเซอร์ไพรส์แบบนู้นแบบนี้ เอาเวลาที่มโนเนี่ยไปพูดในเรื่องที่มันเป็นความจริงหน่อยค่ะ อย่าทำเรื่องโคลนนิ่งที่บอกว่าเรื่องมโนปั่นแต่งขึ้นมา แล้วบอกว่าเป็นเรื่องจริง ก็หัวหน้าวงเขาบอกอยู่ ว่าเขาเนี่ยจะลางานวงหนึ่ง เพื่อไปดูแลวงสองสัก2-3วัน เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวงสองมีปัญหามาก สคริปต์รวนปรับเปลี่ยนสคริปต์กันเอง เพื่อให้สาวคนหนึ่งได้มีบทบาทโดดเด่นบนเวที แต่มันก็ต้องถูกสกัดดาวรุ่ง เพราะมันทำไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ คนเดียวจะร้องสี่ห้าเพลง มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ แค่สองเพลงเสียงยังเหนื่อยแล้ว จะร้องสี่ห้าเพลงติด มันก็ร้องไม่ได้ ถ้าอยากร้องวันละ 40 เพลงขนาดนั้น ต้องไปร้องที่รถแห่แน่นอนค่ะ ได้ร้องแน่นอน แต่ก็อย่างว่านั่นแหละค่ะ บ้านฮักเขาก็คือไม่ยอมรับเลย พักค่ะ พักการโคลนนิ่ง การที่บอกว่าพ่อโจมาเซอร์ไพรส์ลูกหล้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ต้องพักก่อนนะคะ คำพูดแบบนี้มันคือคำพูดที่มโนขึ้นมาเข้าข้างตัวเองทั้งนั้น มันไม่มีใครมาเยี่ยมใครทั้งนั้นแหละค่ะ เขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะมาคุมงาน และถ้าเขามาเยี่ยม เขาก็คงต้องมาเยี่ยมนางเอกเบอร์ 1 ของวง ตัวชูวงแบบก้อยชาลินี แล้วก็น้องหมิวมากกว่า และต่อไปเขาก็กำลังดันน้องเดีย น้องโซเฟีย น้องปอมแปม และน้องฟ้าใสนะคะ แต่ละคนก็คืออยู่ในโอวาท ทำตามคำสั่งที่บอก ไม่นอกเหนือจากคำสั่ง ไม่นอกเหนือจากสคริปต์ ส่วนใครที่อยากเด่นอยากดัง เกินพอดี เกินพองาม ก็ต้องปรับปรุงและพิจารณาตัวเองก่อนค่ะ อย่าให้มันมากไปกว่านี้เลย เขาจะบอกว่าบ้านฮักไม่เจียมบอดี้ ทำไมต้องมโนจนเด็กเสียหายขนาดนี้ ถ้าอยากไปได้ดี ไปได้สวย ไปได้ไกล ต้องเลิกมโนก่อนค่ะ และก็เลิกมโนเรื่องที่บอกว่าผู้บริหารดันเป็นพิเศษ หัวหน้ารักเป็นพิเศษได้แล้ว ทั้งที่หัวหน้าเขาก็บอกอยู่ว่า เขารักศิลปินในวงทุกคนเท่ากันหมด นี่ก็เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตออกมาฝากไว้ ในเรื่องราวที่บ้านฮักออกมาบอกว่า คุณพ่อโจแอบมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวนั่นแหละค่ะ